ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา แน่นอนในประเทศเรามีเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าโคโรนาหรือทุกคนเรียกกันว่าโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันแล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วนะแล้วถามผมว่ามันจะออกไปตอนไหน ไม่รู้เหมือนกันครับและในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีการโกงกันเกิดขึ้นอยู่แล้วขนาดผมไปซื้อส้มตำยังได้มะละกอตำมาเลยและอีกอย่างผมไปซื้อน้ำปั่นยังได้น้ำแข็งปั่นผสมน้ำหวานมาอีก ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แบบนี้นะ ผมก็อยากให้ทุกคนใส่บาตรเป็นคู่ แต่ถ้าใส่เดี่ยว มึงก็มาดิไอ้ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันส่งผลกระทบต่องานของผมมากเพราะว่า งานผมเนี่ยต้องบินไปดูบ่อน้ำมันที่ดูไบ และต้องบินไปต่อที่อเมริกา เพื่อไปเช็คคอนโดหกร้อยแปดสิบสองล้านชั้น แล้วก็บินไปอังกฤษ เพื่อไปซื้อเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์คันละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมไม่อยากให้ทุกคนท้อเพราะท้อมีไว้ให้ลิงถือ แล้วมีวันหนึ่งผมไปตลาดมีผู้หญิงแว่เดินปาดหน้าผมแล้วทรุดล้มลงไปกับพื้นเลย ไม่ใช่อะไรนะ มันมีน้ำไงตรงนั้นอะน้ำมันนองเขาเลยลื่นเออ น้ำน้ำมันแบบนองอยู่อะเขาเดินไปแล้วเขาทรุดล้ม เออไม่มีอะไรตามนั้นแหละ ในสถานการณ์ที่แย่ๆแบบเนี้ย ทำไมกูหล่อจังวะ น้ำอ่ะเก๊กหวยแต่มึงเป็นควายอะไรเก๊กจัง ทอดไข่ยังใช้กระทะแต่ถ้ามึงอยากปะทะมึงก็มาดิ ความรักก็เหมือนถังขยะแต่ถ้ามึงอยากสักกระดาษมึงก็มาดิ